สวัสดีครับ วันนี้อยู่ Mazda BT ห้าสิบ Pro สี่ ประตูนะฮะ ติดตั้งคิ้วล้อ หก นิ้วกระดุมดำด้านนะครับสำหรับคันนี้สวยงามครับ หก ชิ้นนะครับ เข้ารูปสำหรับรถที่ไม่ได้เปลี่ยนล้อนะฮะใส่ หก นิ้วกำลังเพียงพอนะฮะไม่ใหญ่มากนะครับ เป็นกระดุมนะครับ กระดุมมีให้เลือกสองสีครับ กระดุมสีดำและกระดุมสีเงินแบบนี้เลยนะครับ ลูกค้าท่านใดนะครับที่มีความสนใจติดตั้งติดตั้งนะครับคิ้วล้อ หก นิ้วกระดุมนะครับ ก็สอบถามเพิ่มเติมได้ในช่องทาง YouTube นะครับหรือที่ Facebook Fanpage แต่งรถน้าแด่มเพชรบูรณ์นะครับ โทรได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า ห้า สาม เจ็ด หนึ่ง แปด หนึ่ง นะครับ สวยเลยนะฮะ ใส่คิ้วล้อแล้ว แตกต่างจากรถเดิมๆที่ไม่ได้ใส่นะฮะ ตัวนี้ฮะสวยงามมากครับ สำหรับคันนี้ยังแต่งถ้วยรองฝาถังแล้วก็ถ้วยรองมือเปิดด้วยนะครับ พร้อมกับครอบก้านดาบฝาท้ายนะครับ
มีสีสัน
นี่ฮะ Mazda BT ห้าสิบ มีโลโก้เลยนะครับ อันนี้ก็ Mazda ครับ โอเคครับ อ่า จะมืดสักนิดหนึ่งให้ดูฝาท้ายครับ นี่ฮะ ฝาท้ายก้านดาบครับ Mazda BT ห้าสิบ Pro นะฮะ สนใจก็ทักกันเข้ามาได้ครับ สำหรับคลิปนี้เราลาไปก่อนนะฮะ เจอกันคลิปต่อไปครับผม สวัสดีครับ